สวัสดีค่ะทุกคนด้วยนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาสอนสร้างเสื้อ T-shirt ฟรีนะคะ แต่วันนี้เนี่ยจะมีเสียงรบกวนเป็นพัดลมนะคะทุกคน โอเค อย่างแรกให้ทุกคนนะคะ ไปหาเสื้อค่ะ ใน Google ก็ได้นะสำหรับคนที่ไม่มี Pinterest นะคะ อ่ะอันนี้ก็ขอเป็นกรณีคนที่แบบว่าไม่มี Pinterest นะคะ ให้ทุกคนนะคะค้นหาว่า T-shirt Roblox Roblox ถ้าเป็นผู้ชายก็พิมพ์ผู้ชายไปนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นผู้หญิงก็พิมพ์ผู้หญิง โอเค เราจะเอาผู้หญิงแล้วกัน ทีนี้นะคะทุกคนนะ กดตามหมวดที่ทุกคนอยากได้เลยนะคะตรงนี้ โอเคทุกคน แล้วให้ทุกคนนะคะกดตรงรูปภาพค่ะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะกากบาทก่อนนะคะว่าไหนไม่ได้ อันนี้ไม่ได้ค่ะ อันนี้ก็ไม่ได้ค่ะ เอาเป็นว่าได้แค่บางอันนะคะทุกคน อันนี้ก็ไม่ได้นะ เฮ้ย เอาคิวอีโมดีกว่า นี่นะครับ เสร็จแล้วให้ทุกคนนะคะ กดค้างนะคะ แล้วกดคำว่าดาวน์โหลดรูปภาพนะคะ ทีนี้มันก็จะดาวน์โหลดแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ ให้ทุกคนนะคะ เข้าไปดูในเช็คในรูปภาพนะคะ เพื่อที่จะตัดแบ่ง ให้มันเหลือแค่นี้เท่านั้นค่ะ ให้ทุกคนในพี่แนะนำให้ทุกคนปรับตรงๆ แล้วก็เพิ่มความยาวให้หน่อย เสร็จแล้วนะคะ ให้ทุกคนนะคะ กดบันทึก เสร็จแล้วนะคะ ให้ทุกคนกดบันทึกเลยนะคะ ให้ทุกคนเลือกอะไรก็ได้นะคะ แล้วแต่นะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ โอเค ทีนี้เราก็ออกเข้ามาในเกม ให้ทุกคนลองดูเลย โอเค ต่อไปนะคะ จะเป็นแบบ Pinterest นะคะ ให้ทุกคนนะคะ เข้าแอป Pinterest นะคะ ทีนี้นะคะ ให้ทุกคนนะคะ ค้นหาว่า girl หรือ boy ก็ได้นะคะ อันนี้เราจะลองให้เป็น boy แล้วกันนะคะ boy T-shirt T-shirt แล้วก็อย่าลืม PS ข้างหลังด้วย เราบอก emo ก็ได้แล้วแต่จะเอา แบบนี้คือหล่อเท่มากทุกคน เราจะให้เป็นอันนี้แล้วกันทุกคนเดี๋ยวหาแป๊บนึงนะ แอบเห็นข้างบนเท่ๆเต็มเลย เอานี่ แอบอยากได้ที่มีกล้ามเนื้อมีสีผิวขึ้น เอาอันนี้แล้วกัน กดบันทึกได้เลยนะคะ ทีนี้เราก็กดออกนะคะ แล้วทีนี้ให้เราเข้า Roblox ไปเลยนะคะ แบบนี้จะไม่ต้องเข้า Google Chrome นะคะ เผื่อมีคนจำรหัสไม่ได้นะคะ ทุกคนเดี๋ยวเข้ารหัสไม่ได้เดี๋ยวซวยอีกนะคะทุกคน เดี๋ยวรอโหลดแป๊บนึงเพราะว่า มันจะแบบอันนั้นเดี๋ยวมันจะบั๊ก โอเค ต่อไปให้ทุกคนนะคะ กดไปที่สร้างสรรค์หรือว่ารูปนี้นั่นเองค่ะ ทีนี้นะคะให้ทุกคนนะคะ เดี๋ยวเราจะวงกลมตามให้นะทุกคน ทีนี้นะคะให้ทุกคนนะคะ กดเลือกที่คลิกนะคะ โอเค ทีนี้ให้ทุกคนนะคะ กดไปที่คำว่า เรื่องนะทุกคนมาโหลด ทีนี้ให้ทุกคนกดไปที่คำว่า Avatar Item ทีนี้ถ้าเราจะใช้เนี่ยให้เรากดคลาสสิก สามารถเลือกประเภทตรงนี้ได้นะคะ เราจะเลือกเป็น T-shirt ทีนี้ให้ทุกคนกดคำว่า Upload Access ทีนี้ให้ทุกคนนะคะ เขียนคำว่าดูตรงคำว่า Upload นะคะ กด Upload อันนี้ของผู้ชายก่อนแล้วกันนะคะทุกคน นี่แหละทุกคน ทีนี้ให้ทุกคนตั้งชื่อนะคะ ต้องเป็นชื่ออังกฤษนะคะ หรือว่าชื่อไทยก็ได้ แต่ว่าชื่อไทยไม่ค่อยรับรองค่ะ ทีนี้ก็เขียนเลยนะคะว่า พี่จะเขียนว่า TIE นะคะ แล้วก็ T นะคะพอโอเคได้อยู่ ทีนี้อยากเขียนรายละเอียดอะไรก็เขียนได้เลยนะคะทุกคน ทีนี้กดคำว่าอัปโหลดค่ะ แต่ถ้ากรณีที่ทุกคนนะคะ อยากจะตั้งราคา โอเค ให้ทุกคนนะคะ กดไปที่ตรงนี้ค่ะ กดไปเลยนะคะ แล้วให้ทุกคน ตั้งราคาได้เลย กดตรงนี้เลย แล้วก็ตั้งราคานะคะ ตั้ง5โลแล้วกัน โอเค มันก็ต้องเสีย 10 Robux นะคะ เพราะว่ามันก็ต้องเสีย10 Robux แล้วเราก็กดอันนี้แล้วมันก็จะเข้าเองนะคะ แต่ว่ากรณีนี้คือเราไม่ขายค่ะ ก็กด save ไปเลยนะคะ ทีนี้มันก็จะ save ให้เราแล้วนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นของผู้หญิงค่ะ ก็กดเหมือนเดิมเลยนะคะ อัปโหลด อัปโหลดนะคะ อัปโหลด asset อัปโหลด อัปโหลดค่ะ ก็จะเขียนว่า e w แล้วกัน e w t เสร็จแล้วอัปโหลด มันก็เหมือนเดิมเลยนะคะทุกคน แค่นี้ค่ะทุกคน แล้วก็กดออกได้เลย แล้วเราก็ไปดูในคลังไอเทมของเราได้เลยนะคะทุกคน กดปรับแต่งเพื่อที่จะดูของเรานะ อันนี้ก็เป็นขั้นพื้นฐานอยู่แล้วเนาะ ทีนี้ให้ทุกคนนะคะ กดไปที่เสื้อผ้านั่นแหละ เสื้อผ้าค่ะ แล้วให้ทุกคนนะคะ กดไปหาเสื้อยืดแบบคลาสสิก หรือก่อนอันสุดท้ายนั่นเอง นี่มันก็อัปโหลดเข้ามาให้เราแล้ว โอเค ประมาณนี้ เดี๋ยวรอดูกันว่าหันหลังให้กล้องก่อน <laughs> นี่ค่ะทุกคนน่ารักไหม ส่วนถ้าเกิดว่าใครอยากได้แบบกางเกงล่องหนอะไรอย่างเงี้ย ทั้งสามเราจะทิ้งลิงก์คลิปของเราไว้ใต้โพสต์นะคะ เพราะว่าเราทำการสอนไปแล้วนะคะทุกคน เราจะไม่สอนซ้ำนะ โอเคค่ะทุกคน บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะทุกคน บ๊ายบาย